โอ้ยเค็มเค็มจังเลย เปิดกาชาทีไรก็เกลือทุกที มาล้างความเค็มกับเจ๊น้ำกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้า เติมเหรียญแมวราคาพิเศษ เติมถูกเติมไวแบบ high speed ต้องเจ๊น้ำเท่านั้นนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมนนทบิโดนะครับ ก็หลังจากที่ อัปเดต patch เข้ามาแล้วเนี่ย ก็มี rune ใหม่แล้วก็มี Limited Pet สัตว์เลี้ยง Limited Edition ใหม่มา สอง ตัวด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมาเนาะ observe ให้เพื่อนๆดูกันนะว่ามันมีอะไรบ้างนะ อันแรกเลยนะครับก็เป็น Active Rune อันนี้นะครับ Active Rune อันนี้เนี่ยก็คือเป็น Healing Wind นะก็คือว่าพอเรากดใช้งานปุ๊บเนี่ยมันก็จะแจก buff Healing Wind ให้เพื่อนในปาร์ตี้ในระยะ ห้า เมตรนะครับต้องอยู่ใกล้ๆด้วยนะฮะมันก็จะ recover เลือดให้เนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับของ Max เอช พี เพื่อนๆเนี่ย ทุกๆวิเลยนะฮะเป็นระยะเวลา ห้า วินะครับแล้วก็มีเพิ่มในการเอา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปคูณกับ P หรือว่า เอ็ม พี ดี เค ของผู้ใช้งานด้วยนะครับ อันไหนสูงกว่ามันก็เอาคำนวณค่านั้นนะครับ แล้ว Physical กับ Magic Reduction เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นระยะเวลา ห้า วินาทีด้วยนะครับ อันนี้คืออันแรกเนาะ Active Rune ที่เพิ่มมานะครับ ต่อมาก็มี Passive Rune แดงนะครับ มี Passive Rune แดงเพิ่มขึ้นมานะครับ สาม อันนะ คืออันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเป็น Fearless Barrier นะครับ ก็คือมันจะคล้ายๆกับเอ่อ Collard Blessing นะครับ คือถ้าเลือดคุณมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็จะลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะได้รับ buff ลด damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบ วินาที โห อย่างถึกเลยอันนี้นะครับ แต่ว่าเอฟเฟกต์นี้ก็จะมีผลทุกๆ สามสิบ วินาที เพราะฉะนั้น cooldown มันก็ ยี่สิบ วินั่นเองนะสำหรับอันนี้นะครับ ต่อมาอันนี้นะครับ โห อันนี้ผมชอบมากเลยนะครับ Blood Armor นะครับ คือเวลาที่เราปล่อย skill ไปเนี่ย จะได้รับ Piercing Buff นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เป้าหมายที่ เราโจมตีเนี่ยนะฮะโดน damage จากเราเนี่ยแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา แปด วินาทีเลยนะฮะ แล้วก็มีผลทุก สิบห้า วิ อันนี้เนี่ยจริงๆมันก็คล้ายๆกับประดับคิเมล่านะที่มันใส่คู่กันเป็นเซตนะฮะ ก็คล้ายๆกันเลยนะครับ เพิ่ม skill damage นะครับ โอ้โห นี้ถือว่า ดีมากๆเลยนะครับ โอ้โห ถ้าใส่คู่กับประดับคิเมล่านี่ เพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เออ ต่อมาสุดท้ายนะครับก็เป็น Star Power อันนี้นะครับ Star Power อันนี้เนี่ยก็เวลาที่เราโจมตีใส่เป้าหมายนะครับ มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะทำ damage นะครับ โดยคำนวณจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี เป้าหมายนะครับ ยิ่งเป้าหมายเลือดเยอะยิ่งโดนแรง แต่มันมีเงื่อนไขตรงนี้นะครับ คือมันจะไม่เกิน หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คูณกับ พี ดี เค แล้วก็บวกกับ เอ็ม เอ ดี เค ของเป้าหมายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ เหมือนจะเยอะแต่ว่า ก็ไม่ค่อยเยอะนะฮะแล้วก็เขาก็บอกว่าเนี่ยมีการเอ่อคำนวณเนี่ยคือ พี วี อี ก็คำนวณแบบ พี วี อี นะ พี วี พี ก็คือคำนวณแบบ พี วี พี นะครับแล้วก็ มีเอ่อตัวคูณของ damage เนี่ยคือเอา ขนาดกับเผ่าไปนะแต่ธาตุไม่เอาไปคำนวณด้วยผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเอออันนี้ก็แปลกดีนะฮะ เอาละครับต่อมาก็นะครับมีสัตว์เลี้ยง limited pet มาทีเดียวสองตัวเลยนะครับเออมาเป็นดูโอกันเลยนะครับ ก็ตัวปีกดำนี้ชื่อว่ามูนินะอันนี้ผม เออเอาจากที่ท่านสเลดเนาะแต่ว่าเดี๋ยวพอมันเข้า global หรืออาจจะไม่เข้าก็ได้อันนี้ก็ไม่รู้นะแต่ว่าอ่ะแชร์ให้เพื่อนๆฟังก่อนนะครับ ตัวปีกดำชื่อมูนินะครับ ตัวชมพูชื่อฟูจินอ่าชื่อน่ารักไหมมูนิฟูจินนะครับอ่ะเดี๋ยวก็จะลอง demo ให้ดูสักนิดหนึ่งนะว่า รูปร่างหน้าตามันจะเป็นยังไงอ่าอ่ะมารีวิวตัวนี้ก่อนนะครับขั้นศูนย์นะครับ ฟืบนะฮะ ชิปอ่ามาแล้วนะครับ ไปเลยฟูจินนะครับชื่อ ปึ๊บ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 นะฮะ ชึงชึงชึง ชึง เอื้อจะตายแล้ว อ่ะอันนี้ก็เอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อมาก็เป็นตัวนะครับ มูนิขั้น สามนั่นเองนะครับ อ่าอันนี้ก็จะ เรียกว่าเน้นรับ damage นะ เน้นรับ damage แทนนะครับ เชื่อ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  แล้วก็จะมีลิงก์เห็นไหมฮะแล้วมันก็จะปล่อยพายุด้วยนะตัวนี้นะโอ้โห โหดมาก อ่ะต่อมานะครับขั้นแปดนะฮะ ฟูจินขั้นแปดมาดูซิว่ามันจะโหดขนาดไหน ชาร์ปออกมาแบบเรือล่มด้วยนะฮะ เฮือเฮือเฮือโอ้มีกางโล่ให้ด้วยนะฮะ นี่มีกางโล่ให้ด้วยนะโอ้โห ว้าว ว้าวว้าว ว้าวว้าว ชัว อ่าต่อมามาดูปีกดำนะครับมูนิขั้นสิบนะฮะ ไปลุย จึงโอ้โหพายุแบบว่า รุนแรงมากนะฮะ และมีฮิวด้วยนะเห็นไหมฮะ โอ้มีฮิวตัวเองด้วยนะครับ สัตว์เลี้ยงอะไรที่แม่โหดกว่าเจ้าของขนาดนี้นะฮะ อ่าแล้วสุดท้ายนะครับมาดู ฟูจินนะครับปีกชมพูขั้นสิบกันบ้างนะครับ เจอแจ็คนะครับ แจ็คหมูนะฮะแจ็คหมู แจ็คมาเป็นหมูนะฮะแจ็คหมูนะครับ โอ้โหมีแบบว่าโอ้โห ติดเอฟเฟกต์อะไรวะเนี่ย โอ้โห โหมีปีกฟุ้งฟริ้งมาก เรียบร้อยนะฮะ เอาละครับมาลองดู skill กันดีกว่านะ ผมอยากจะบอกว่าโหปวดหัวมากนะครับ คือมัน เป็นอะไรที่ซับซ้อนมากจริงๆนะครับฟูจินนะครับขั้นหนึ่ง skill ของเขาเนี่ย จะ เป็น อมตะนะครับเออคือเขาจะมีสองโหมดนะไอตัวเนี้ยมีโหมดอมตะกับโหมด ไม่อมตะอ่ามีโหมดอมตะกับไม่อมตะนะครับ คือนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอมตะเนี่ยแล้วอยู่ใกล้เจ้าของเนี่ย เวลาเจ้าของเนี่ยได้รับ damage เนี่ย อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นคล้ายๆกับคุณสมบัติของโอซิลิสนะการ์ดโอซิลิสเลยนะครับคือเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่า cooldown เนี่ยมันก็สามร้อยวินาทีแค่นั้นเองนะคือจะไวกว่าการ์ดโอซิลิสอีกนะฮะเออ อ่ะทีนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเจ้าของเนี่ยนะฮะโดนโจมตีสิบสี่ครั้ง มันจะเปลี่ยนโหมด มันจะเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดไม่อมตะนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเว้นระยะไปสักยี่สิบวินาทีเนี่ยแล้วเจ้าของเนี่ย ไม่โดนโจมตีนะ มันก็จะกลับเป็นโหมด guardian โหมดอมตะเหมือนเดิมอ่านะครับและเมื่อมันเป็นโหมดที่ไม่อมตะคือเจ้าของโดนโจมตีสิบสี่ครั้งแล้วเนี่ยมันจะใช้ skill อันนี้นะครับ skill อันนี้เนี่ยคือโจมตีศัตรูในระยะแปดเมตรนะครับแล้วก็ stun หนึ่งวินะครับลด move speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ slow นั่นเองนะแล้วเป็นระยะเวลาสี่วินะครับ slow สี่วิแล้วก็ cooldown เนี่ยสิบห้าวินะ cooldown ก็ ก็นานใช้ได้เหมือนกันแต่ว่า ถ้าเกิดว่าปล่อย skill ไอ้ Feather of Law เนี่ย โดนเป้าหมายห้าตัวขึ้นไป มันจะกลับไปเป็นโหมดแรกโหมดอมตะเหมือนเดิมนะฮะเอออันนี้ก็ แปลกดีนะสลับไปสลับมานะครับ แต่เมื่อมันเป็นอมตะเนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างนี้นะฮะ คือมันจะ ได้รับ stack ที่ชื่อว่า Feather ก่อนจำจำก่อนนะอันนี้คือ stack เฉยๆนะ และก็จะได้ buff Soul Blessing นะมันจะใช้ Soul Blessing เนี่ย ซึ่ง Soul Blessing เนี่ย มันจะมีสองชั้นข้างในอีกนะอย่าเพิ่งงงนะฮะคือโหตอนแรกผมก็ปวดหัวมากชั้นแรกนะครับก็คือเพิ่ม พี ดี เค กับ เอ็ม ดี เค เนี่ย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้กับเจ้าของแล้วก็ทุกคนเลยนะครับที่เป็นเพื่อนกับเจ้าของเนี่ยในระยะห้าเมตรนะฮะอ่านี่คือ buff ที่หนึ่งอันนี้ก็คือถือว่าโหดนะนึกนึกออกไหม เพิ่ม พี ดี เค เอ็ม ดี เค เพิ่มมา ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โหยิ่งอาชีพที่มันใช้สองค่านี้อย่างเอ่อเจเนปายานะครับหรือว่าเอ่อแอสโซเบสเนี่ยโอ้โห damage ทะลุโลกเลยนะครับอันนี้เนี่ยแล้วก็ ในส่วนของ buff ที่สอง Soul Blessing Bonus นะครับอันนี้เนี่ยก็คือ ต้องดูว่าเจ้าของเนี่ยมีค่าไหนมากกว่า ถ้า Strength AGI Int รวมกันแล้วมากกว่า Wit Dex Luck จะได้ P damage กับ M damage เนี่ยบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปเลย แล้วก็ Attack Speed เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าถ้าเจ้าของนะครับเป็นอ่าสายถึกเนาะสายถึก Wit Dex Luck อะไรพวกนี้นะครับ รวมกันแล้วก็มากกว่า Strength AGI Int เนี่ยก็จะได้รับ Max เอช พี แล้วก็ เอส พี เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ได้ความถึกเนาะ P damage M damage reduction เพิ่มมา แปดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ถ้าคุณทำให้ทั้ง สองข้างเนี้มันเท่ากันได้นะคุณจะได้ buff สองอันเลยนะครับ ซึ่งไม่มีทางเป็นไปได้นะครับเอออันนี้ก็จะอยู่ได้แค่ สิบหก วินั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเนี่ยเห็นไหมถ้าเป็นอมตะนะได้ stack Feather อันนี้นะครับ ทุกๆ สอง วิ ก็จะได้สอง stack นะฮะครบ สิบเจ็ด ขั้นเมื่อไหร่นะครับ การโจมตีนะครับ ครั้งถัดไปใน สาม วิของคุณเนี่ยนะฮะคุณจะทำ damage เนี่ยแบบเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่า damage เนี่ยจะเพิ่มแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ก็มาช่วย boost ดี พี เอส ให้นะ อันนี้ก็มี cooldown สิบหก วิเช่นเดียวกันนะโอ้แค่นี้ก็โหงงแล้วนะฮะ ต่อมาถ้าเป็นขั้น สาม เนี่ยก็ เวลาที่เป้าหมายโดน stun แล้วเขากลับไปสภาวะปกติเนี่ย มันจะชิ่งต่อนะครับ มันจะชิ่ง Feather of Law เนี่ยใส่ศัตรูนะครับ สาม ตัวนะในระยะ ห้า เมตรนะ คือพอ stun ปุ๊บ หาย stun ปุ๊บ มันชิ่งโดนตัวอื่นอีกนะฮะ โอ้โหอันนี้ร้ายกาจมากนะครับ แล้วก็ทุกๆ สิบเอ็ด วิเนี่ย มันก็จะร่าย buff นะครับ New Life Blessing นะครับ ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ เพิ่ม P Damage กับ M Damage นะครับ บวก หกเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นระยะเวลา สิบห้า วิ stack ได้ถึง สาม ขั้นเลยนะ อันนี้นะครับ ต่อมานะครับขั้นที่ ห้า นะครับ ถ้าเป็นขั้น ห้า ก็คือถ้าอยู่ในโหมดอมตะแล้วใช้ Soul Blessing เนี่ย ก็มันจะ stack Feather อันนี้ได้เร็วขึ้นนะ คือพอไล่ Blessing ปุ๊บก็ stack ไปเลย สี่ นะครับ ของเดิมคือ สอง เนาะ แล้วก็อันนี้เพิ่ม พี เอ ที เค เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ เออ แล้วก็ได้ทุกคนในระยะ ห้า เมตรนะ โอ้โห อันนี้ถือว่า buff โหดจริงนะฮะ แล้วก็ตัวโบนัสเนี่ยก็เพิ่มนะครับ จากของเดิมคือ สิบห้า เนาะ อันนี้ก็เพิ่มเป็น ยี่สิบห้า Attack Speed ก็เพิ่มเป็น สิบ นะครับ ส่วนถ้า Wit Dex Luck มากกว่า Strength AGI Int ก็จะเพิ่ม Max เอส พี เป็น สิบ เนาะ จากเดิม ห้า นะครับ แล้วก็ P Damage M Damage Reduction นะครับ เพิ่มเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยจาก แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ โอ้โห แล้วก็ยังไม่พอนะฮะ คือถ้าสมมุติว่า Stack Feather เนี่ย ครบนะฮะ สิบเจ็ด ขั้นแล้วนะครับ damage เนี่ยที่โจมตีไปเนี่ยมันก็จะเพิ่มเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ทุกครั้งที่โดนโจมตีเนี่ย cooldown มันก็จะลดลงไปด้วยเนาะเนี่ยมันจะมี cooldown สิบหกวิมันก็จะลดลงไปนะครับโหยิ่งเราโดนโจมตีเยอะๆเนี่ย เราก็จะสามารถใช้ไอ้ skill นี้ได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็ ในส่วนของ Feather of Law เนาะที่มันจะโจมตีศัตรูเนาะ มันก็จะ stun เนี่ยเพิ่มเป็น หนึ่งจุดสี่ วิจากเดิม หนึ่ง วินะครับแล้วก็ ลด move speed เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะจากเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ขั้นหนึ่งเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า โดนโจมตีเนี่ย ถ้าเกิดว่าใช้ skill โดนสี่ตัวขอไปถ้าใช้ skill โดนสี่ตัวมันจะกลับไปสู่โหมดอมตะอีกรอบหนึ่งเออโหวนไปวนมาวน loop นะฮะ พอขั้นแปดปุ๊บเนี่ยระยะเวลา stun เนี่ยนะฮะ ขออภัยฮะขั้นที่แปดนะครับก็คือถ้าเป้าหมายนะครับที่โดน stun กลับสู่สภาวะปกติเนี่ย ไอตัวที่มันชิ่งเนี่ยมันจะเพิ่มเป็นสี่ตัวในระยะหกเมตรเนาะ ของเดิมเนี่ยก็คือ ที่ขั้นสามเนี่ย มันจะโดนสามตัวเนาะเป็นระยะห้าเมตรอันนี้ก็สี่ตัวหกเมตรนะครับก็คือไกลขึ้นแล้วก็โดนมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ ทุกครั้งนะครับที่โจมตีก็จะได้ stack Feather ด้วยนะครับแปลว่า ไอ้ stack Feather เนี่ยที่ต้องครบสิบเจ็ดครั้งถึงจะได้ damage เพิ่มเนี่ยก็จะเร็วขึ้นนะก็จะใช้ได้รัวขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ เอ่อ เมื่อฟูจินเนี่ยอยู่ในโหมดที่ไม่อมตะ และก็อยู่ในหมอกของเจ้ามูนี้ก็คือเจ้าปีกดำเนี่ยนะฮะมันจะได้รับ skill เพิ่มนะครับเป็น Wing Shield นะครับเพิ่ม P Damage M Damage Reduction เนี่ยนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Regen เลือด เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกๆหนึ่งวิอยู่ได้สิบสองวิเลยนะโอ้โหอันนี้แบบว่า คือ มันคู่กันมันดูโอกันนึกออกไหมถ้าเกิดว่าคนหนึ่งนะครับ ใช้ ปีกชมพูอีกคนหนึ่งใช้ปีกดำเนี่ยมันก็จะมีความสามารถที่มัน combo กันนะครับ แต่ว่าอันนี้มันคือขั้นแปดนะก็เป็นระดับ สุลต่านนะครับที่เขาจะเล่นกันนะฮะ ต่อมานะครับขั้นสุดท้ายขั้นสิบนั่นเองนะครับก็ อยู่ในโหมดอมตะนะครับแล้วก็ใช้ Blessing อันนี้เนี่ยก็จะได้ Stack Feather เนี่ยมาเลยหก stack ในทันทีนะครับแล้วก็ตัว Blessing นี้จะเพิ่ม พี ดี เค กับ เอ็ม ดี เค เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับให้กับเจ้าของและทุกคนที่อยู่ในระยะห้าเมตรนะครับแล้วก็ส่วน Blessing Bonus เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่า Strength เอ จี Int รวมกันมากกว่า With Deck Luck เนี่ยจะเพิ่ม P Damage Damage ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม Attack Speed สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันถ้า With Deck Luck มากกว่าเนี่ยก็จะเพิ่ม เอช พี กับ เอส พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ P Damage M Damage Reduction สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเจ้า Feather of Law นี้นะครับ ก็จะเพิ่มนะครับระยะเวลา stun เนาะ จากตอนแรกหนึ่งวินะแล้วก็พอมาเป็นขั้นเอ่อห้า stun หนึ่งจุดสี่ วิ พอขั้น สิบ นี่คือ stun สอง วิเลยนะครับ แล้วก็ slow ลด move speed สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้ skill นี้โดนเป้าหมาย สาม ตัวนะครับ มันก็จะกลับไปสู่โหมดอมตะนะ แล้วก็วน loop อย่างนี้นะฮะ ก็คือสมมติว่าตอนที่ ยังไม่โดนโจมตีเนาะ เจ้าของยังไม่โดนโจมตีเนี่ยมันก็อยู่ในโหมดอมตะ มันก็ buff เบิบอะไรไป แต่พอ เจ้าของโดนโจมตี สิบสี่ ครั้งปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนโหมดมา แล้วก็ใช้ skill Feather of Law นะครับ ที่เราจะเห็นว่าเออเป็นปีกแล้วเป็นแสงอะไรพุ่งไปนั่นแหละฮะ แล้วพอมันโดนเป้าหมายปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนโหมดกลับไปเป็นโหมดอมตะนะครับ ก็คือคล้ายๆว่าเหมือนกับเราได้ใส่การ์ดโอซิลิสอะไรประมาณนี้นะครับ เออ มันก็จะ loop มันจะเป็นแบบนี้นะ โดนโจมตีนะครับ ก็ปล่อย skill ปล่อย skill โดนเป้าหมายกลับไปเป็นโหมดอมตะมา buff เพิ่มอะไรแบบนี้นะ ก็จะวนไปเรื่อยๆ อ่านี่คือจบไปนะ เดี๋ยวให้ดูเอ่อเรียกว่าเป็น โมเดลแล้วกันนะของเจ้าฟูจินนะฮะอันนี้คือขั้นขั้นศูนย์เลยนะครับ พอขั้นสามปุ๊บ ตึ้งอ่าน้องก็เริ่มจะโตขึ้นนิดนึงนะครับอ่าแล้วก็ขั้นแปดปึ้งนะครับ ชึ่งโอ้นี่ก็เรียกว่า โตเต็มวัยนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ Awakening ขั้นสุดนะครับฟริงโอ้โห มีปีกสี่แฉกเลยนะครับ จากสองแฉกนะครับปีกงอกมานั่นเองนะครับ อันนี้ก็ดูแล้วคล้ายๆพิกซี่นะ ในเรื่องของเอ่อผมจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วนะฮะ อ่าแล้วก็ ต่อมานะครับเจ้า ปีกดำหรือว่ามูนินั่นเองนะครับ มาดูคุณสมบัติกันบ้างดีกว่านะครับ เจ้ามูนี้นะครับปีกดำเนี่ยก็จะมี passive ติดตัวนะครับ ก็คือเป็น Black Wing Shield นั่นเองนะครับ โดยจะเพิ่มเลือดนะให้กับตัวมันเองนะ ไม่ใช่เจ้าของนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ ลด damage ที่ได้รับลงเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์คือถึกนะฮะ แล้วก็เป็นระยะเวลา เก้า วิ stack ได้ สาม ขั้นด้วยนะ โอ้ว้าว เลือดเยอะมากอันนี้นะฮะ แล้วก็ skill ที่เป็น Active นะก็คือ มันจะลิงก์กับเจ้าของแล้วก็รับ damage แทน สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ จนกว่ามันจะตายนะ ก็จะคล้ายๆกับเจ้า Child of Earth เช่นเดียวกันนะ เจ้า Child of Earth เนี่ยมันก็จะมีเส้นลิงก์ลิงก์เนี่ยถ้าเพื่อนๆเนี่ยจำกันได้ใช่ไหมฮะ เออเจ้าชายเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยนะฮะเนี่ย มันก็จะเป็นแบบเส้นลิงก์ลิงก์กับเจ้าของถูกไหม อันนี้ก็คล้ายๆกันคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่มันไม่ได้แค่ลิงก์แค่นั้นนะครับอ่ะ มันจะมี skill ที่ปล่อยพายุได้ด้วยนะครับ คือ Black Storm นะตัว Black Storm เนี่ยมันก็จะปล่อยเป็นหมอกก่อนนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะกลายร่างเป็นพายุนะครับ จะสร้างความเสียหายเป็นกายภาพธาตุ Dark นะครับ ทุกๆหนึ่งวิ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ กว้าง สาม เมตรก็ ไม่ค่อยกว้างมากในขั้นแรกในขั้นแรกก็จะแค่ สาม เมตรนะครับ อยู่ได้นาน หก วิพายุอันนี้นะครับ พายุแห่งความมืดนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเจ้าฟูจินหรือปีกชมพูเนี่ยอยู่ใกล้ๆนะครับ ไอพายุอันนี้มันจะขยายเป็นเก้าวิแล้วก็ ไอตัวพายุมันจะแบบเคลื่อนที่ไปหาเป้าหมายได้เร็วขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ โซลิงเนี่ยมันก็ถ้าเกิดว่าปล่อยพายุแล้วเนี่ย ตัวโซลิงมันจะรับ damage เพิ่มจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือรับ damage แทนเจ้าของได้มากขึ้น และเป้าหมายที่โดนพายุดำๆเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหจะโดนลดนะฮะ พี ดี เค กับ เอ็ม ดี เค เนี่ยลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเวลาสองวินะครับ stack สามขั้นก็ ถ้าคุณโดนพายุหนักๆเนี่ยก็ พี ดี เค เอ็ม ดี เค หายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ จะได้ stack Feather เช่นเดียวกันนะเจ้าของก็จะได้ stack นี้ด้วยนะครับ ยังไม่จบนะฮะ แล้วก็สมมุติว่าเจ้าแบ็กวิงเนี่ย หรือว่ามูนี้เนี่ยมันตายนะฮะ แล้วก็พายุมันก็จะหายไปใช่ไหม แต่มันจะปล่อย skill นะครับคือถ้ามันตายเนี่ยมันจะปล่อย skill ขนนกดำนะ Black Feather นะครับในระยะหกเมตรนะครับมันก็จะโดนเป้าหมายสูงสุดห้าตัวทำ damage กายภาพไร้ธาตุ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้นะครับพอมันตายแล้วมันปล่อย skill เนี้ยมันจะปล่อย debuff ด้วยนะครับ เป้าหมายที่โดนเนี่ยจะติด debuff นะครับติด Curse Feather Curse อันนี้นะฮะ มันจะลด Final Damage ลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นระยะเวลาห้าวิ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเป้าหมายเนี่ยเลือดหายไปนะ ทุกๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะนับ stack เพิ่มอะไรพวกนี้นะครับลดสูงสุดได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และถ้า stack ครบ หกเมื่อไหร่นะมันก็จะลดนะครับ P damage กับ M damage เนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว้าวนะครับ แต่ว่า stack ก็จะโดนล้างไปอะไรประมาณนี้นะฮะ ต่อมาขั้นสามนะครับก็ Passive Wing Shield นี้คือจะเพิ่มเลือดด้วยนะเพิ่มเลือด เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆวินาทีเลยนะครับอันนี้โหถือว่า มันจะถึกมากเลยแหละนะไอ้เจ้า ไอ้เจ้านี่นะฮะ ต่อมาถ้าเป็นขั้นห้านะครับก็คือจะรับ damage แทนเจ้าของเนี่ยเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวพายุจะขยายเพิ่มนะจากสามเมตรเป็น สามจุดห้า นะครับแล้วก็ damage เนี่ยก็จะแรงขึ้นจากหนึ่งร้อยห้าสิบเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกๆวินาทีนะครับแล้วก็จะลด พี ที เค เอ็ม ที เค เป้าหมายเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะจาก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ stack ได้ถึงห้าขั้นโอ้โห ถ้าโดนพายุนี้แช่นี่ก็ damage หายแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัว Black Feather เองเนี่ยก็คือ เวลาที่พายุมันหายหรือว่าตัวเจ้าหมูนี้มันตายเนี่ยมันก็จะทำ damage แรงขึ้นเป็น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจาก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วจะเพิ่มทำให้เป้าหมายเนี่ย มันติดใบด้วยนะฮะเออใบคือใช้ skill ไม่ออกเลยนะฮะ แล้วก็ตัว debuff เนี่ยมันก็จะเพิ่มนะครับในส่วนของ ความนะฮะลด damage นะจากเดิมเนี่ยคือลดแค่ ห้าใช่ไหมฮะ อันนี้คือเริ่มต้นเนี่ยพอโดนปุ๊บเนี่ยคือโดนแบบว่าลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะ แล้วก็ทุกๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ที่หายไปของเป้าหมายเนี่ยนะครับ ก็จะ stack debuff เพิ่มนะสูงสุดถึง หก stack เลยนะครับ แล้วก็ถ้าครบ หก stack เนี่ยคือจะลด P damage กับ M damage ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god นะฮะ ลดเยอะมากนะครับ ต่อมาขั้น แปด นะครับ ตัว Wing Shield เนี่ยก็ จะเพิ่ม โล่เนาะ เพิ่ม Max เอช พี นะครับ เพิ่ม Max เอช พี นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้รับ damage ลดลงนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โห อย่างถึกเลือดอย่างเยอะนะครับ เป็นระยะเวลา สิบสอง วิเลยนะ ขั้น แปด นะฮะ อันนี้ก็ stack ได้ถึง สาม ขั้นเลยนะ แม่เจ้า ไม่พอนะครับ ก็ยัง Restore เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวินาทีด้วยนะ โอ้โห ทั้งถึกนะ ทั้งเลือดเยอะ แล้วก็มีฮิวอีก โอ้โห แม่เจ้า <laughs> ยังไม่พอนะครับ ทุกๆ สี่สิบห้า วิครับ มันจะไล่ skill Essential อันนี้นะฮะ Essence นะครับ ให้กับเจ้าของนะฮะ เออ แล้วก็ เมื่อมันตายไปเนี่ย มันก็จะให้เพิ่ม shield ให้กับเจ้าของ โดยเจ้าของก็จะได้รับ P damage กับ M damage reduction เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลานะครับ สิบสอง วินาทีนะครับ โอ้โห แล้วก็จะปล่อย พายุนะครับ Black Storm เนี่ย หมุนรอบๆเป้าหมายเป็นระยะเวลา แปด วินาที ไม่ใช่สิ เป็นระยะเวลา สี่ วินะครับ แต่ระยะคือ แปด เมตรนะ โอ้โห พายุมันจะใหญ่มากนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าใกล้ๆนั้นมีฟูชิน มีฟูจินนะครับ ที่เป็นตัวชมพูนะฮะ อยู่ในช่อง Active นะ คือ นึกออกไหมว่าสัตว์เลี้ยงเรามันจะมีแบบว่าเนี่ย มันจะมี Active กับ Assist ใช่ไหม คือถ้าเราเอาฟูจินกับ เจ้ามูนี้มาอยู่ในช่องนี้เนี่ย เราจะได้รับเอฟเฟกต์นี้นะครับ ก็คือ ตัว Black Storm เนี่ยจะปล่อยเพิ่มได้อีกอันหนึ่ง โอ้โห คือพายุอันหนึงเนี่ยมันก็ปวดแล้วเนาะ นี่เพิ่มอีกหนึ่งอันด้วย โอ้โห แปลว่าเหมือนเขาพยายามจะให้ซื้อสองตัวนะ แล้วก็ เอาไอ้ตัวฟูจินไปฝากไว้นะ หรือจะไว้ใช้ก็ได้ แล้วก็ไอ้ตัวปีกดำมันก็จะเก่งมากๆเลยประมาณนี้นะครับ สุดท้ายขั้น สิบ นะครับ ก็จะรับ damage นะครับ แทนเจ้าของเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ จะ พายุนะครับ ก็จะขยายเป็น สี่ เมตร แล้วก็ damage ก็จะแรงขึ้นนะครับ เป็น damage สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เป็นกายภาพธาตุ dark นะครับ ทุกวินาทีเนาะ ทำ damage ทุกวินาทีเลยนะครับ แล้วก็ลด พี ดี เค กับ เอ็ม พี ดี เค เป้าหมายเนี่ยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ stack ได้ถึง เจ็ด ขั้น oh my god นะฮะ นอกจากนี้ก็ยังนะครับ พอมันตายปุ๊บมันจะปล่อย Feather นะครับ Black Feather นี้ออกมาทำ damage ไร้ธาตุ หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้เป้าหมายติดใบนะครับ แล้วก็ติด debuff ด้วยนะครับ ลดนะครับ Final Damage เริ่มต้นเลยคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี เป้าหมายที่หายไปนะครับ ก็จะ stack debuff เพิ่มสูงสุดได้ หก stack แล้วก็หากครบ หก stack ก็จะลด P Damage กับ M Damage เนี่ยนะฮะ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ บางคนบอกว่า เฮ้ย มันเกินร้อยด้วยเหรอ นะครับ อ่ะ จริงๆมันคือค่านี้นะฮะ นี่มันก็คือมันมาลดค่านี้นั่นเองนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีค่านี้เกิน หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ แต่ว่าโอ้โหบอกเลยว่าหายเกลี้ยงนะครับ เพราะฉะนั้นใน พี วี พี เนี่ยโหผมมองว่า ไอ้เจ้านกดำมันก็จะเก่งมากนะครับ ส่วนนกชมพูฟูจินเนี่ย ก็เรียกได้ว่า เพิ่มนะชีวิตให้กับเจ้าของมาอีกหนึ่งชีวิตนะอ่ะทีนี้สุดท้ายนะครับ ก็ก่อนจะลากันไปนะ เราก็ลองมาสุ่มกันสักนิดหนึ่งนะครับว่า ผมจะได้ไหมนะ อ่ะมาเริ่มอันหนึ่งก่อนโบ๊ะอือหือนางเงือกไปอีกที่โบ๊ะอือหือมิลลินะฮะ อ่ะทีนี้ขอทีละห้าแล้วกันนะครับ ไป อือหือสมุไรนะแต่ว่ามันเป็นเศษนะฮะ อ่ะไปอีกแค่ อือหือเศษกวางก็มานะฮะ เศษกวางแล้วเศษซาโมแล้วเอาละ อือหือก็เกลือไปนะครับ อ่ะก็ เหมือนจะสั้นนะคลิปนี้แต่ว่าก็ยาวเหมือนกันนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ